สวัสดีค่ะ นอนพักผ่อนกับลูกวิกกี้ ชินดูชินอนชินอนเหมือนคนไหมน่ารักเนาะ มาแจ้งข่าวเอามาตอบคำถามนะคะ ชีเป็นพันธุ์เวสตี้นะคะ West Highland White Terrier นะคะ เป็นหมาพันธุ์ไซส์กลางค่ะ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ พาวด์ได้ค่ะ ก็ประมาณ สิบกว่าโลอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นหมานักล่าค่ะ เป็นพันธุ์ขาวดูหน้าชี ชีแบลไหม ชีแบลนี่ก็มานอนพักผ่อนค่ะ แล้วลูซี่อยู่ไหนล่ะ ลูซี่มานี่สิ อยู่ตรงนู้นค่ะกำลังจะปูผ้าปูที่นอนค่ะ เพิ่งไปซักมาลูซี่ นี่เป็นชิวาว่าค่ะ สายพันธุ์เม็กซิกันค่ะอันนี้ละ ลูซี่มานี่เร็วลูซี่ come on ลูซี่ come on ดูวิกกี้นอน ลูซี่ come on ขึ้นไปอยู่บนหัวแม่แล้วยังไม่ได้ปู ยังไม่ได้ปูที่นอนเลยค่ะ ง่วงนอนก็เดี๋ยวค่อยปูผ้ากำลังปั่นอยู่ โอ้โหรู้แล้วรู้แล้วหล่อนจะเลียอะไรฉันเลยมากเนี่ย โอ้ย โอ้ย ชีชอบ kiss ค่ะ ลูซี่จักรจี้ไว้ ชีค่ะสวัสดีค่ะกัน วิกกี้ง่วงนอนมากเลยค่ะ ดูชีนอนแบลไหม ชีนอนน่ารักชีเป็นหมาน่ารักค่ะ ชีเลี้ยงง่าย ชีแบบว่า ชีชอบเล่นค่ะ ตอนนี้อายุชีเจ็ดขวบแล้วนะคะ แต่ชีก็ยังเล่นนะคะ ของเล่นนี่แบบว่า ยี่สิบสี่ เซเว่น ได้เลยค่ะ ชีแบบว่าเล่นทุกๆชั่วโมง ถ้าเราว่างเมื่อไหร่ไม่หลับ ชีพร้อมจะเล่นนะ จริงๆ ชีจะเอาของมาวางให้พี่พีม ตุ๊กตามาวางให้พี่พีม แล้วชีก็ให้พี่เตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีทำท่าเหมือนไนโกเห็นไหมผลนักฟุตบอลนะคะ ที่เป็นไนโก เออ ชีจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ตัวเล็กเขาก็ชอบเลียนแบบวิกกี้ละมาตอบคำถามเป็นน้องเวสตี้ค่ะ เรียกสั้นๆ หรือน้อง West Highland White Terrier จริงง่วงนอน ชิง่วงนอนชิแบลลูซี่มานี่ก่อน ซี่ come on ซี่ come on โอ้ โหเกือบเห็นเกงในแล้ว อันนี้ก็ขี้ออน ชิวาว่าพันนี้ชิวาว่าขี้ออน อุ๊บไม่ขี้ขาเห็นเกงในเหมือนมีไม่ดีลูก พี่พิมพ์ใส่เกงในค่ะลูซี่มาอืม โอ้ไม่ต้องมาเลียฉันชีเลียค่ะ โอเคนะคะ ก็มาตอบคำถามเรื่องน้องวิกกี้นะคะ ซื้อมาเลี้ยงได้เลยค่ะ เขาน่ารักค่ะ อันนี้เป็นแบบเป็น haircut เป็นแบบสั้นๆ เขาเรียกว่าเป็น summer cut นะคะ ตรงนี้ อือฮึแต่ถ้าเป็น winter cut เราก็จะปล่อยตรงใต้ท้องตรงนี้ให้ยาวลงนะคะ หรือใครจะไม่ groom เลยก็ได้จะให้เขา grow เป็นแบบฟูเป็นแบบ body เขาจะเป็นพันธุ์เดียวกับโฆษณา ซีซ่าเห็นไหมคะ ที่เป็นอาหารหมาที่เป็นตลับแบนๆนะคะ นั่นแหละนั่นคือพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ตัวนี้มันเบลมากเลยดูสิมันเบล มันน่ากอดมันเหมือนตุ๊กตาหมีมากเลย มันเหมือนตุ๊กตาหมีดูสิมันเหมือนตุ๊กตาหมีมากเลย มันเขี้ยวหน่อยอยู่กับมันก็มันเขี้ยวโอ้มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวโอ้โรซี่ด้วยอืมอืมโอ้ วิกกี้เอ้ยโอเคค่ะบ๊ายบายก่อนวิกกี้บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะวิกกี้วิกกี้ smile ก่อน อืมอืมค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน หามาเลี้ยงกันนะคะ ชิวาว่าก็น่ารักค่ะ ชิวาว่าตัวนี้พี่พิมพ์ได้มาแค่ร้อยเหรียญเองค่ะหนึ่งร้อยเหรียญค่ะ ชีเป็นหมามาจากบ้านนอก ชีเป็นหมามาจากบ้านนอกค่ะ มามีพี่น้องทั้งหมดอีกสามตัวค่ะ ตัวกระเปียกเลียกก็ให้รับชีมาเลี้ยงชีขายหน้าวอลมาร์ทค่ะ อือหือ ชีเป็นสาวไฮโซ อุ้ม ใช่ไหมคะ หน้าเด่นหางดอกครบเซตค่ะตัวนี้ค่ะ มาเขาสวย อือหือ โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิวเรื่องหมานะคะ แล้วก็วิกกี้ bye bye กัน bye bye น้องวิกกี้กันวิกกี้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  oh my gosh โอ้ชีเห็นตัวเองค่ะ ชีเห็นตัวเองในในกล้อง <laughs> bye bye ค่ะ แบลก่อนวิกกี้แบลก่อนแบลก่อนมามีก่อน bye bye ตัวบัง ชีขี้อิจฉาค่ะชื่อว่าชื่อว่าขี้อิจฉามาก โอเคค่ะบ๊ายบาย